เครื่องนี้นะครับ vivo y สิบสอง ตัวนี้พามาชมฉบับเต็มเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรากด Reboot กดเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับผมเพื่อเป็นการรีตัวนี้เข้าหน้าหลักนะครับผมแล้วกดเลื่อนลงข้างล่างนะครับ โดยใช้ปุ่มข้างนะครับผม ตัวนี้เราก็เลือกโหมดล้างข้อมูลนะครับผมล้างเครื่องแล้วก็อันล่างสุดจะเป็นล้างข้อมูลคืนค่าโรงงานทั้งหมด ตัวนั้นก็กดโอเคนะครับผม รอระบบทำการล้างข้อมูล อันนี้ก็เสร็จนะครับผม แล้วก็กดกลับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะกด shutdown นะครับผมเพื่อเป็นการปิดเครื่อง ตัวนี้ก็รอเครื่องปิดนะครับผม แล้วเราก็มาขึ้นหน้าโปรแกรม Unlock Tool นะครับผมเลือกที่ vivo นะครับผมก็พิมพ์เข้าไป y สิบสอง เราก็เลือกรุ่นที่เราจะปลดนะครับผมตัวนี้ y สิบสอง ก็เข้าไปนะครับผม ในโปรแกรมแล้วก็กด frp นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ บวกลบเสียบสายนะครับ ก็ปล่อยโปรแกรม run ตัวนี้ก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับผม แป๊บเดียวครับผม ไม่ถึง ห้า วินาที หลังจากเครื่อง run เสร็จแล้วนะครับผมก็ activate ตามหลักเข้าเครื่องนะครับผม ก็นี้ก็จะช้าหน่อยนะครับผมเครื่องรุ่นเก่าก็จะเข้าหน้าหลักเรียบร้อย จบครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากท่านกดใจ กดติดตามผมด้วยครับ สวัสดีครับ